เอาเลยครับผมก็เจ็ดโหลส่วนสัตว์สวัสดี
คนไทย
ซื้อลำไย
นอกโลกทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนะครับผมแก๊งสวยมวย
ดีม MNJ
นี่ MNJ คือคลิปเนี้ยเราเสียงดังไม่ได้ครับทุกคน
ทำไมครับ
เพราะว่าอันเนี้ยคือช่องพี่เนม
แค้น
ช่องเนม
คือเราแค้นมาก
เรามาทำอะไร
แกล้ง
เราจะมาแกล้งในช่องพี่เนมเลยแหละแค้นใช่ไหมนี่ก็แค้นแค้นหมดแค้นหมดแค้นกันหมด
เนี่ย
คือเห็นพี่เนมตอนนี้ออกอะไรออกมัสแตงไงเอางี้ครับทุกคนคือตอนนี้เรามีรถสองคัน เราจะเอารถคันหนึ่งอะไปเฉี่ยวฉลับเลย
เฉียดจริงทำไง
ฉลับช่างมันคือเราจะ save ไว้เราจะไม่ฉลับจริง
เดี๋ยวเราตะโกนเรียกพี่เนมว่ารถชน
ว่าเอ้ยพี่รถชนว่ะอะไรอย่างงี้
พี่ขับนะ
ฮะ
จะอยากขับ
ได้
เดี๋ยว
เพราะพี่ทีม
พี่ทีมขับ
แต่พี่ทีมเพิ่งได้ไปขับขี่
ไม่เป็นไร
พี่ทีมไปดูไปเรียนขับรถมาแล้วด้วย
ชัวร์นะ
ชัวร์แค้น
คือ
ชัวร์ดิ
อ่ะโอเคครับทุกคนยังไงขอกำลังใจพวกเราแล้วผมแก๊งสวยมวยนะฮะคนละไลนะครับผม
คือต้องบอกน้องๆก่อนว่าคลิปเนี้ยเราจะ safe ให้มากที่สุดนะครับเราจะไม่ชน
ใช่
เฮ้ยเราต้อง save ดิ
เราต้อง save นะ
save อยู่แล้ว
เดี๋ยวถามว่าถ้าเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นมา
คนนี้
ไอดีมถ่าย
ไม่
ไม่ชนหรอก
ไม่ชนหรอก
ไม่ชนไม่ชนไม่ชนนะครับผมเดี๋ยวเราจะ save เต็มที่เลยนะครับผมทุกคน
เพราะฉะนั้นเราไปจัดฉากดีกว่าขับเป็นใช่ไหม
เป็น
แต่นะ
มัน
นี่ทุกคนดูหน้าคนขับนะฮะ
มันนี่ครับ
ถ้างั้นเราเร็วๆเลยเราไป
เร็วๆเลยไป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 เลย
ไหนวะ
ไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะโอเค นี่คือรถอีกคันหนึ่งนะครับผม
อันนี้ก็รถพี่นะครับซื้อมาขับเล่น
สตาร์ทเหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกเหยียบเบรก
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกนี่สตาร์ทตรงนี้
มึงอย่าล้อกูอากาศร้อน
กลับรถกลับรถก่อนกลับรถก่อน
เดินหน้านี่ตัวดีใช่ไหม
เดินหน้าตัวดี
นี่อันนี้รถพี่
อยากเจอมันเหลือเกินว่ะ
เฮ้ยทำไมพี่
รถพี่เนมรถพี่
เราเลี้ยวไม่ได้เนี่ย
ถอยหลังไปตรงวงรีเลย
วงเวียน
คนไม่ต้องแปลกใจนะครับผม คือพวกเราแค้นมาก
ใช่
โดนเจิมแน่คันน้ำเงินอ่ะ
คือเราจะเอายังไงดีแผนเราคือจะทำเหมือนเฉี่ยวใช่ไหมคือเอา
ทำเหมือนเฉี่ยว
เอาหน้าเราอ่ะไปแบบท้ายๆเขาใช่ไหม
ใช่เอาใกล้ๆที่สุดเลย
เดี๋ยวแม็กก็ได้วิ่งไปตะโกนรถชน
ไม่พี่ฟุกดีกว่า
อ่ะได้พี่ว่าพี่เนมเขาคงโกรธมากเลยนะเว้ยเราจะมีแผนรองรับอะไรไหมหรือยังไง
เอาไงอะค่อยๆเฉลยไหม
เราค่อยเฉลยพอแล้วก็วนเลยเอาว่าตัวดีนะครับไปเลย
วนกันวนกัน
ไงต่อบนไหนไปนู่นนะ
ไปกลับรถก่อน
ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับผู้ร่วมอุดมการณ์แล้ว <laughs> ระดับเราแล้วช่องแข่งการแกล้งแล้วเนี่ยการแกล้งธรรมดาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ผลที่แบบว่า มันก็จะไม่ใช่แนวของเรานะ เอาจะแกล้งด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงมาโผล่อยู่ตรงนี้ทั้งๆที่ผมคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมโดนแกล้ง จริง ๆ แล้วคลิปนี้เนี่ยผมรู้แต่แรกแล้ว คือผมวางแผนกับดีมเมอร์แล้วก็ฟุกแล้วก็แม็ก3 คนก็คือ4 คน4 คน
โอเค
เพื่อจะแกล้งไอ้ทีมคือจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้มันอาจจะทำให้ผมตกใจเฉยแต่จริงๆแล้วผมจะเสริมเข้าไปคือผมจะเข้าไปด่าไอ้ทีมด้วย แต่ด่าไม่แรงมากให้ทีมมันตกใจพอไอ้ทีมมันตกใจเสร็จเนี่ยเราค่อยเฉลยว่าเราแกล้งมัน
อ๋อไม่แรงมาก เอาให้ร้องเลยเอาให้ร้องเลย
เอาให้ร้องเลย
อยู่บ้านไม่ทำอะไร
ใช่นั่งกินขนมอยู่ข้างในบ้าน
เออ ไม่เชื่อไปส่องไม่เชื่อไปส่อง
ใช่ไหม นี่เหรออยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการแล้วกันเลยครับทุกคนโอเคตัดเข้าสู่เหตุการณ์ปัจจุบัน
พี่ตื่นเต้นว่ะ
อันนี้ไม่ต้องประกัน
เอาเลยพี่ไป
ไม่เป็นไรหรอกไปลุย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่โดนหรอก
อืม
ไปเลยไปเลย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหชนมาวะ เอ้าไอ้เชี่ยชนจริง
โอ้เหรอ
เออพี่ทีม
ดีเนี่ยเป็นรอยเลยนะพี่
เป็นรอยเลยเนี่ยเชี่ย โอ้ย
โอ้
พี่ทีมขับอะไรเนี่ย
ใครขับวะแล้วมึงให้มันขับทำไม
เขาขอขับอ่ะ
เข้ามาคุยกับกูในบ้านเราแม่
พี่ทีมดับรถก่อนก็ได้พี่
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์เองเดี๋ยวพี่เคลียร์เองเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
เชี่ยกูว่าขับ เบาๆแล้วนะ ทำไงอะเรียกประกันปะถ้าชนไม่เรียกประกันหรอกเอารถออกยังไงไม่ได้หรอต้องดูรอยชนดิ
ก็ผมไม่รู้ว่าพี่เป็นคนขับอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็เองบอกให้กูเหยียบเหยียบกูเหยียบดิ
ขับอะไรห้าวขนาดนั้นวะแค่เขาบอกเลยว่าใบขับขี่ยังไม่ได้ก็ยังไม่ต้องขับแหมมึงพวกมึงบอกพี่บอกแล้วว่าอยากให้มันขับ
คนไม่ได้ตั้งใจปะล่ะ
ไม่ตั้งใจกูบอกแล้วให้มาทีมไอ้เหี้ยมึงยังขับไม่เก่งอ่ะมึงอย่าเพิ่งขับโอ้ ไอ้ฟุกแล้วมึงให้มันขับได้ยังไงวะ
ไม่คือพี่เขาขอผมแล้วแต่ผมไม่ให้แต่เขาก็อยากจะขับอยู่นั่นแหละพี่
เนี่ยแล้วมึงเป็นพี่เขาแล้วมึงถ้าเขาไม่ให้มึงเดี๋ยวมึงก็ไปโกรธเขาอีกงอนเป็นตุ๊ดเป็นหมาไปได้
กูแค่ลองขับไปเจอคนมันไม่มีรถมึงเข้าใจป่ะกูทำไปกับขี่มากูอยากขับป่ะ
แล้วมึงขับแล้วมันเป็นยังไงสภาพมึงอ่ะกูบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้ายังไม่ได้ใบขับขี่ไม่ต้องขับรถ พูดกับมึงกี่ครั้งแล้วยังจะห้าวรถกูก็แล้วอีกคนนึง
ใจ ไม่พี่ค่อยๆคุยใจ
มึงเงียบก่อนเลยมึงอ่ะตัวดีเลยไปขอมันขับทำไมขับแล้วก็เป็นแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องไหม
ประกันมันก็มีป่ะล่ะ
ไม่คือมันไม่สมควรที่ต้องมีรอยเว้ยพี่เข้าใจไหมพี่
กูไม่ได้ตั้งใจมึงจะไงวะ
อย่าคิดว่ามันมีแต่ประกันดี
ไม่ก็คนมันขับมันเบรกไม่อยู่บ้านรถมันลื่นอ่ะ
แล้วถ้ามันไม่ใช่รถแล้วมันเป็นคนขึ้นมา
ถ้ามันเป็นคนขึ้นมามึงรับผิดชอบไหวปะกูถามหน่อย
เออ ใจเย็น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 
ไม่เป็นคนมามึงรับผิดชอบไหวไหม
ขอโทษได้ป่ะล่ะ
ทำเกินไปแล้วรถไม่ใช่รถแต่กูไม่ได้รถกูคนเดียวรถน้องมันด้วยมึงรับผิดชอบไหวไหมตังค์ก็ไม่มีซื้อแมวมาตังค์ยังไม่คืนกูเลย
มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรมากมายป่ะเพื่อน
ถ้ามันไม่ใช่กูล่ะมันเป็นคันอื่นล่ะมันเป็นคนอื่นล่ะฮะหรือว่ามันเป็นคนที่เดินข้ามถนนมาล่ะ
มันไม่ต้องมันเป็นคนกูก็เบรกอยู่แล้วไงแต่คืออันนี้รถ
รถจอดเฉยๆมึงยังชน
เอ้ยกูจะเถียงมันยังไงแล้วอ่ะ
รถจอดเฉยๆมึงยังชนแล้วมึงบอกว่าคนที่อยู่ใครเดินขยับได้มึงจะไม่ชนมึงเลยไปขับขี่ที่ไหนวะฮะ ใครเขาออกไปกับผีให้มึงกูถามหน่อย
โรงเรียนเซ็งไหวเฮียกูไม่อยากอยู่แล้วหลังเนี้ย
มึงก็ออกไป
เบื่อไหวเฮีย
แต่มึงก่อนจะไปมึงใช้จ่ายน้องมาก่อนของกูยังมีตังค์จ่ายอยู่ไม่ใช่เรื่องไหมแล้วมันบังคับ
เรียกประกันก็ได้
ประกันบ้านมึงเหรอ
ไม่พี่รถผมไม่มีประกัน
ประกันเนียมก็ได้เนียมมันใช้ประกันชั้นหนึ่งอ่ะ
แต่ว่า
ประกัน
เรารถพี่รถ
ก็บอกว่ารถแบบเขาขับมาชนเราไหนแล้วขับหนี
ไม่แต่แผลมัน
เดี๋ยวที่คุยไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่
ถ้ามันเป็นคนน่ะดีมบอกให้ใจเย็นถ้ามันเป็นคนน่ะ
ไม่
คนตายเข้าไปมันรับผิดชอบใครได้บ้าง
คนรถมันชนไปแล้วให้ทำไงวะ
เกินไปมันเกินไปมึงมันเกินไปแล้ว
ก็อันนี้ไม่ใช่ที่เตรียมกันไว้เหรอ
ไม่ไหวเอาจริงนี่เรื่องแบบนี้กูยอมไม่ได้แล้ว
คนมันไม่ตั้งใจ
แล้วถ้ามึงบอกไม่ได้ตั้งใจอ่ะแล้วถ้าคนที่มึงชนอ่ะมันไม่ใช่รถอ่ะมันเป็นคนจริงๆอ่ะมึงทำยังไงมึงรับผิดชอบชีวิตเขาไหวไหมพ่อแม่เขามาบอกมึงว่ามึงชนลูกสาวเขาตายเนี่ย
โหถ้าเป็นคนกลัวไม่ชนหรอกไอ้เหี้ยอันนี้
ไม่มันคือตามแผนไม่ใช่เหรอ
แผนอะไรมึงดูดิร้องไห้แล้วเนี่ย
เอ้า
เงียบๆดิมึงอ่ะ
กูไม่ได้ตั้งใจปะ
ไม่ได้ตั้งใจอะไรทีมมันเกินไปแล้วมึงอ่ะ บอกว่าอยากขับอยากขับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็ขับนิดเดียวปะ
ขับนิดเดียวอะไรทีมถ้ามันเป็นคนน่ะ
เป็นอะไรวะ
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
ใจเย็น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 
เกินไปเกินไป
พอแล้ว
เกินไป
พอแล้วพอมันคุยกันได้มันเคลียร์กันได้
เฮ้ยพี่เกินไป
เฮ้ยใจเย็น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 
ไม่ไหว
พอแล้วพอ
อะไร
เฮ้ยผมบอกให้พอได้แล้ว
ไม่
อะไรวะกูไม่ไหว
เฮ้ยพอได้แล้ว
เฮ้ยทำไมวะ
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยพี่ผมบอกให้พอได้แล้ว โอ๊ย อะไรกันเนี่ย แค่เรื่องแค่นี้ มาทะเลาะกันแล้วมาขำอีก
คลิปนี้เหนื่อยจังเลยเนาะเนาะดีนะ
เหนื่อยดีเจอแต่เรื่องเนี่ย
เรื่องอะไรหรอ
เรื่องอะไรหรอเราโมโหอะไรของเรา เข้าหาแม่มึงเหรอ
เฮ้ยเราคุยกันไว้อะ
ที่เราคุยไว้อะไรวะ
ก็แกล้งจานทีมไง
ไม่ ต้องบอกน้องมันสักหน่อยละ
ดีมรู้จักว่าคลิปแกล้ง ในแกล้งแล้วก็ในแกล้งทีป่ะคลิปนี้เนี่ยเราเปิดคลิปว่าจะแกล้งพี่ถูกไหม
ใช่
แล้วก็จะรวมหัวกันมาแกล้งไอ้ทีมถูกไหม
ใช่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็ยังงงอีกใช่ไหมครับทุกคนครับว่าทำไมผมถึงมาโผล่ตรงนี้ได้อีกแล้วทำไมถึงไอ้ทีมที่คนโดนแกล้งในคลิปนี้ถึงมาโผล่ตรงนี้ได้อีก ช่องเราเนี่ยมันก็แบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ pro player แห่งการแกล้ง
ในการจุกในการ
จุกเขาเรียกว่าจุกแผน
สำรอง
ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้จะแกล้งจานทีมครับเราจะมาแกล้งดีมเมอร์เว้ย ผมเนี่ยก็จะแกล้งลงไปด่าไอทีมเราจะด่าไอทีมหนักๆจะแกล้งเขาเป็นจะต่อยกันเลย
ได้
แล้วให้มันแบบตกใจ
ดูเดือดร้อน
แผนซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนนะครับ
สรุปใครโดน
สรุปว่า
ไอดีม
ไอดีมโดน โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเราตัดเข้าเหตุการณ์ปัจจุบันกันเลยแล้วกันนะครับผมเล่นเนียนมากเลยสุดยอดเลยจับเลย
จับสุดยอดเลย
โอ้ยสู่เหตุการณ์ปัจจุบันครับ เราก็ใช้เลยนะ พี่รวมหัวกันแกล้งดีมต่างหาก
เงือบเงือบจะแกล้งพี่แกล้งกู
สมองตามไม่ทัน
ไม่ตอนแรกที่วางแผนมันก็คือซ้อนกับซ้อนแล้วนี่
ใช่คือซ้อนอีกทีหนึ่ง คือซ้อนอีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง คือ
ไม่คือจะมีอะไรอีกไหมเนี่ยตอนนี้จะมีซ้อนอะไรอีกไหม
เอาซ้อนต่อชนจริง
ซ้อนต่อเราต้องต่อเลย
รอต่อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แกล้งสุด
คืออะไรคิดว่าท้องกันจริงเหรอ
เมื่อกี้ผมตกใจเลยเมื่อกี้
แต่พี่เจ็บจริงนะขาเป็นแผลเลย
เจ็บจริงเหมือนกัน
เลือดออกเลย
โอ้โหนี่ถลอก
เจ็บเหมือนกันนะ
นี่แขนแดงเลย
เฮ้ยไอทีมันผลักพี่แรง ผลักแรงเหรอ
กูเห็นแย่เลย
ล็อก
ไม่ไหว
เฮ้ยมันไอ้เหี้ย
ล็อก
มันหวดกูใหญ่เลย
โอ้ยเหนื่อย
ก็โอเคครับผมเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปแกล้งแบบนี้
ไม่มีใคร
นี่โอเคนะ
ยังไม่แก้นะ
หมดแล้ววันนี้พักสงบศึกนะทุกคนนะโอเค บ้านจานทีว่าอยู่ยากแล้ว บ้านMNJTV อยู่ยากกว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหากใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วย บ๊ายบาย
ฉันสร้างโลกตัวเอง ลง ในมือ ทำอะไรลงไปก็เพื่อตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างนั้น วันที่ไม่มีใคร